ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมทำท่า backward ในตำนานนะครับผมนะ เพราะว่ามี FC หรือว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยเรียกร้องมาบอกให้ผมเนี่ย ช่วยสอนท่า backward ในตำนานหน่อยนะครับผมว่ามันทำยังไงนะครับผมนะ ก็เอาจริง ๆ แล้วได้ดูคลิปนี้แล้วก็คงไม่ต้องสอนหรอกละมั้งนะครับผมเพราะว่าผมเอาคลิปนี้ขึ้นต้นคลิปนะครับผมนะ ก็ท่านผู้ชมเห็นมือผมเวลาผมกดแล้วท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าผมกดยังไงนะครับผมไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วมั้ง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับผมเดี๋ยวผมอธิบายสักหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าไอ้ท่า backward ในเกมเนี้ยเวลาที่เราทำเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ชื่อนะครับผมนะโดยท่าที่ 1 มันจะชื่อ ไปข้างหลังนะครับผม ไปข้างหลังนี่คือเวลาเราทำท่า backward แล้วเนี่ยเวลาเราทำท่า backward เนี่ยเราทำท่า backward แช่ไว้ประมาณ 1 วินาที แค่ 1 วินาทีนะครับมันจะขึ้นคำว่าไปข้างหลังนะครับแต่ท่า backward ในตำนานที่ผมจะมาพูดถึงนี่คือท่า ถอยหลังครั้งใหญ่ครับผมนะ ซึ่งมันเป็นท่าที่ทำยากโคตรๆเลยครับ ต้องบอกทุกคนไว้อย่างนี้เลยครับ ว่ามันเป็นท่าที่ทำยากยากเหี้ยๆเลยครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะครับผมนะ คือ เราต้องทำท่า backward โดยการที่เราเนี่ย drift รถไว้ค้างไว้ 90 องศาเป็นเวลา 2 วินาทีนะครับ 2 วินาทีท่านผู้ชมคงคิดว่ามันคงจะแบบโอ๊ะแค่แป๊บเดียวพี่ 2 วินาทีใครก็ทำได้ ผมอยากให้ทุกคนลองไปทำดูนะครับไอ้2วิอ่ะคือแบบ ไอ้ตอนพูดก็พูดได้แต่ไอ้ตอนทำน่ะคือแบบค้างไว้ไม่ถึงวิอ่ะรถมันสะบัดกลับคืนมาละนี่ครับความยากของมันก็คือเราต้องค้างไว้อย่างเงี้ยถ้าถอยหลังไป เป็นเวลา2วินาที2วินาทีครับนับ1 2ค้างไว้แล้วก็เราก็ต้อง drift ต่อไปข้างหน้าอีกนะครับผมมันถึงจะขึ้นนะครับผมถ้าเราไม่ drift ต่อไปหรือว่ารถเราหยุดเนี่ยถ้าถอยหลังครั้งใหญ่มันจะไม่ขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดแล้วอธิบายให้ผู้ชมดูอีกรอบนึงนะครับเอานะ มาเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม นี่จะเป็นท่า backward ท่าที่1นะครับผมนั่นก็คือท่า ไปข้างหลังนะครับผมแต่อันนี้คือมันไม่ขึ้นเลยฮะซึ่งผมก็ไม่รู้มันเป็นหาเหี่ยวอะไรนะครับผมแต่มันทำอย่างนี้แหละค้างไว้ประมาณ1วินะครับผมนะ ก็นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะ กอไปตอนที่มันติดถอยหลังครั้งใหญ่ท่า backward ในตำนานท่าที่2นะครับผมนะมันจะอยู่ช่วงไหนไม่รู้ เริ่มจากตรงนี้นะท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับผมนะสังเกตดีๆนะครับผมหักขวาปุ๊บผมหักซ้ายปุ๊บ drift ค้างไว้90องศา สังเกตนะผมเนี่ยจะไม่ทำให้รถผมหยุดแม้แต่แบบว่าไม่ให้ล้อผมหยุดนิ่งเลยครับผมคือผมเห็นไหมผู้ชมสังเกตนะครับถอยหลังครั้งใหญ่มันขึ้นนะครับผมนะคือมันจะบวกอีก500คะแนนเดี๋ยวผมจะ ย้อนกลับไปให้ดูนะครับผมนะนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับนี่คือท่า backward ในตำนานนั่นเองนะครับนี่ครับทุกคนดูไว้นะครับดูแล้วจำแล้วนำไปใช้นะครับผมครับนะครับ นี่คือท่า backward ในตำนานที่ต่อแบบ ขนาด pro player ยังแบบ ทำไม่ได้นะครับ <laughs> คือขนาดคนที่เล่นเกมเซียนๆแบบโคตรเซียนยังทำยากเลยนะครับท่านี้คือทำยังไงให้มันขึ้นคำว่าถอยหลังครั้งใหญ่เนี่ยทุกคนลองไปถามใครก็ได้ถามใครก็ได้ที่เล่นเกม CarX Drift คือ10คนเนี่ยจะทำได้อยู่ประมาณคนหนึ่งหรือว่า100คนจะทำได้อยู่ประมาณ10คน คือมันทำยากเหี้ยเลยครับผมพูดแค่นี้เลยนะครับไอ้ท่าถอยหลังครั้งใหญ่เนี่ยคือผมนั่งทำแบบ อันนี้ผมคือคลิปนี้ผมนั่งทำประมาณนาทีหนึ่งได้แล้วไงเพราะว่าผมเนี่ย professional แล้วไงครับนะคือผมเซียนแล้ว โอเคครับทุกคนพอจะกระจ่างแจ้งไหมครับผมนะก็ท่านผู้ชมไม่เข้าใจยังไงก็สามารถก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับผมนะว่าตอนที่ผมกดเนี่ยผมกดยังไงนะครับทุกคนครับก็โอเคครับทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรต่ออีกแล้วนะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ